เดอะช็อคย้อนยุค
และตอนนี้นะครับมาเข้าสู่ในช่วงของ The Shock ย้อนยุคอย่างที่บอกไปเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในรายการ The Shock ที่เคยออกอากาศกันไปนะครับเรานำมาให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังก็ได้ดูกันอีกฮะคืนนี้เราจะมากันที่นะครับเรื่องที่เกี่ยวกับต่างจังหวัดกันบ้าง จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกครับจังหวัดจันทบุรี จะมีความน่ากลัวขนาดไหนทำไมถึงต้องชื่อเรื่องว่าสยองขวัญที่จันทบุรี ติดตามฟังครับ
ตอนนี้เราติดต่อกับคุณชุมพลได้เรียบร้อยครับมาฟังเรื่องนี้กันที่บอกว่าเป็นสยองขวัญจากจังหวัดจันทบุรีครับสวัสดีครับคุณ
ชุมพลครับ
ชุมพลนะครับ
สังวานวรวุฒิครับ
โอ้ขออภัยฮะอ่านนามสกุลยากมากนะครับเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดนนท์ครับ
จังหวัดนนทบุรี
ครับผม
นะครับเรื่องที่จะเล่าในคืนนี้เป็นประสบการณ์ตรง
ตรงครับผม
ตรงเลยนะครับเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม เมื่อประมาณปี 40 เนี่ย
อือฮึ
ผมก็ได้ไปล่องผลไม้ที่จันทบุรีนะฮะ
ครับ
ไปที่สามแยกหนึ่ง ไม่บอกชื่อแล้ว
ได้ครับ
มันอยู่ในตัวเมืองครับ
อือฮึ
ที่นู่นคนสวนเนี่ยเขาก็จะเอาผลไม้ใส่ท้ายปิกอัพมาใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็วิ่งตามถนนเราก็คอยดักซื้ออย่างเงี้ยฮะ
อืม
เสร็จแล้ววันที่ผมไปเนี่ยผลปรากฏว่าฝนมันตก
ครับ
ก็เลยซื้อของได้น้อย
อืม
ก็เลยต้องจอดรถนอนที่นู่น
ครับ
เสร็จแล้วตอนพอจอดรถนอนเนี่ยนะฮะ ตอนแรกก็มีรถจอดตั้งหลายคัน เสร็จแล้วผมก็สะดุ้งตื่นมาประมาณสัก
อืม
ตี 2หรือตี 3เนี่ย
ครับ
ผลปรากฏว่า ไอ้ฝั่งที่ผมนอนเนี่ยมีเหลือผมคันเดียว
อืม
พอเหลือผมคันเดียวผมก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันมีรถ10 ล้อแล้วก็
อือฮึ
คือมีรถใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะวิ่งเร็วมาก
ครับครับ
ก็เลยมองไปฝั่งตรงข้ามผลปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย รถปิกอัพเขาย้ายไปจอดนอนฝั่งตรงข้ามกัน
อือฮึ
ผมก็เลยมองพอดีเจออยู่ช่องหนึ่งพอดี
อืม
ก็เลยคิดว่าเราน่าจะไปนอนฝั่งนู้นดีกว่า
ครับ
แล้วอย่างน้อยก็มีรถบล็อกไว้อะข้างหน้าข้างหลังใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
ผมก็เลยกลับรถไปเสียบฟึบ พอเสียบด้วยความที่แบบมันเพลียมากฮะเพราะว่าเราเดินทางไกลแล้วก็ซื้อของด้วยมันเพลีย
อืม ครับ
พอจอดปุ๊บดับเครื่องแล้วก็เอนเบาะพอเอนเบาะไป
อืม
มันกึ่ง มันเหมือนเรื่องจริง
อ๋อมันเป็นอารมณ์แบบกึ่งหลับกึ่งตื่น
ครับผมพอฝัน
คิดว่ากันอยู่ในภวังค์อะไรเงี้ยนะเออ
พอเอนเบาะปุ๊บแล้วก็เกิดภาพขึ้นทันทีเลย
อา ครับ
ก็มีผู้หญิงเนี่ยสวยครับ
อืม
มายืนที่กระจกรถ
ครับ
ข้างๆนะฮะ
อา
แล้วก็ยิ้มให้เสร็จแล้วก็เอามือเนี่ยยื่นเข้ามาในรถ
โอ้
แล้วก็บอกผมว่าไปไปด้วยกันเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
อืม ครับ
ผมก็บอกไปไหนอ่ะเขาบอกเออน่าเดี๋ยวไม่ทัน
อือฮึ
แต่ช่วงที่จังหวะเขาพูดกับผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปากเขาพูดแต่หน้าเขาจะไม่มองหน้าผม
อ้อเหรอ
เขาจะมองไปท้ายรถ
เออ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเพราะว่าอะไร
อุ๊ยขนลุกจังเลยอืม
เพราะว่าอะไรที่เขาถึงมองไปท้ายรถ
อือฮึ
ท่านเนี้ยเขาก็พยายามดึงแขนผมนะฮะแล้วก็พูดอยู่ประโยคเดียวว่าไปเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
ครับ อืม
เร็วๆเดี๋ยวไม่ทันผม ก็ถามเขาว่า จะไปไหนครับเขาบอกเออหน้าเดี๋ยวไม่ทัน
อืม
แล้วเขาก็จะมองไปแต่ข้างหลังจะไม่มองหน้าเรา
ครับ
เสร็จแล้วผมก็เอะใจไงว่าเอ๊ะกระจกรถเราปิดนี่หว่า
อืม
แล้วมือเข้ามาได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ
คราวนี้ ช่วงที่ผมเอะใจเนี่ยแรงที่เขาดึงแขนผมเนี่ยมันชักจะมากขึ้นไงฮะ
เออๆ
คล้ายๆเหมือนเขาจะดึงให้ผมออกนอกรถให้ได้
ครับ
ผมเอะใจว่ามือทะลุกระจกมานี่ผมก็รู้ว่าไม่ดีละ
อืม
ผมก็หน้าคอนโซลรถมีผ้าอยู่นะฮะผมก็บอก
ครับ
หลวงพ่อครับช่วยผมด้วยแล้วกันผมก็หยิบเอื้อมมือเอามือซ้ายเนี่ยเอื้อมหยิบตลับผ้านะฮะ
อา ครับ อะฮะ
แล้วก็จี้ไปที่แขนเขา
ครับ
แล้วเขาก็ร้องเหมือนในหนังร้องกรี๊ดแล้วก็หายไป
เออๆๆอือฮึ
พอหายไปเป็นช่วงที่ผมสะดุ้งตื่น
ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเขามองไปทำไมอะนะฮะ
เออ
พอผมสะดุ้งตื่นผมปรากฏว่ามีรถ10 ล้อเนี่ยฮะวิ่งมาอย่างแรงเลยครับ
ครับ เออ
ข้างรถผมมาฟู่
อุ๊ย
วิ่งมาแบบรถสั่นเลยพี่ป๋องเคยจอดรถริมถนนไหมฮะ
เออ ครับ เคยครับ
แล้วรถ10 ล้อวิ่งผ่านแรงๆเคยมีความรู้สึกสะเทือนไหมฮะ
สะเทือนสั่นแล้วมันแบบบึงๆบังๆเลยอะอ๋อ
อย่างนั้นแหละครับพอผมสะดุ้งตื่นปุ๊บผู้หญิงคนนั้นหายไป10
เออ
ล้อวิ่งมาฟู่
ครับ
ซึ่งตอนนั้นถ้าเกิดผมไปเนี่ยผมรู้เลยว่าผมก็คงไปกับ10
เออ
ล้อคันนั้น
อุ๊ยขนลุกเลยอะเรื่องเนี้ยอะฮะ
เสร็จแล้ว พอผมสะดุ้งตื่นปุ๊บ
เออ
ผมก็มองมาข้างซ้าย
ครับ
พอมองมาข้างซ้ายผมแทบจะเปิดประตูลงจากรถเลยครับ
อืม
เพราะว่าแฟนผมเนี่ยครับเขามองตาไม่กระพริบเลย
มองตาไม่กระพริบเออก็
ก็คือจ้องมองผมอยู่ไง
เหรอ
เขาบอกว่าตั้งแต่ย้ายมานอนฝั่งเนี้ยเขานอนไม่หลับแล้วเขาก็เห็นผมเนี่ยนะฮะ
เออ
ดุกดิกดุกดิกแบบรู้ว่าฝันร้ายอ่ะ
เออ ครับ
ผมก็เลยเขาก็เลยถามผมว่าฝันร้ายแล้วผมบอกใช่ฝันร้าย
เออ
เขาก็เลยบอกให้ผมมาไห
ครับ
ว้พระไหว้เจ้าที่แล้วกันแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้
อืม
ก็ไหว้แล้วก็พอรุ่งเช้า
ครับ
ก็ซื้อของปกติเนี่ยจะกลับบ้านแล้วช่วงประมาณเย็นๆ
เออ ครับ
ก็เจอเพื่อน เนี่ยก็เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนเนี้ยให้เพื่อนฟัง
อืม ครับ
เพื่อนก็เลยบอกว่าเรื่องอย่างเงี้ยมันเคย มีนะฮะมีประวัติตามไปถึงบ้าน
เออ
แล้วก็เอาจนได้ฮะ
เอาชีวิตไป
เอาชีวิตไป
เออ
เพื่อนเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วเขาก็แนะนำให้ผมเนี่ยไปซื้อของไปเซ่นไหว้นะฮะ
อือฮึ
เขาบอกซื้อไปเซ่นไหว้แล้วเขาก็แนะนำ พิธีกรรมอะไรให้ผมเนี่ยนะครับ
ครับครับครับ
เสร็จแล้วก่อนจะกลับบ้านตอนนั้นรู้สึกประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆผมก็
เออ
ไปซื้อข้าวผัดกล่องหนึ่งที่ตลาดมันอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามที่ผมนอน
ครับ อืมๆ
ผมก็แม่ค้าซื้อข้าวผัดกล่องหนึ่ง
ครับ <clears throat>
พอแม่ค้าเรียบร้อยเสร็จผมก็บอกขอธูปดองด้วยนะเขาบอก
อือฮึ
จะไปไหว้ผีเหรอ
ครับ
ผมบอกครับ ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟังนะฮะ
อืม
เขาบอกอ๋อตรงนั้นเหรอ
อืม
มันมี2ตัวนะแต่ว่าไม่รู้ตัวไหน
อืม 2ตัวนี่คือหมายถึงวิญญาณ
วิญญาณ
เออ
เขาบอกว่าทุกปีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาบอกมี2ตัวคือ คนแรกเนี่ยเป็นแม่ค้า มาจอดนอนแล้วก็ถูกปล้น
นี่ๆผมว่าอย่าเรียกเป็นตัวเรียกเป็นตนได้ไหมวิญญาณเป็นตนดีกว่าเออ
ครับโทษทีครับ เรียกเป็นตัว
เออ
คนแรกนะคือแม่ค้าแล้วถูกปล้นจี้แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต
ครับ เออ
ส่วนคนที่สองรู้สึกเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงตายท้องกลมมาผูกคอตาย
โอ้โฮ อันนี้นานหรือยัง
ปี 40 นะฮะแต่เหตุการณ์ที่ตายนั้นผมไม่ทราบ
ก็ อ๋อแต่ตอนที่ตัวเราเจอนี่คือปี40อา
40
โอ้โฮ
เสร็จแล้ว เขาก็บอกว่าทุกปีเนี่ยมูลนิธิอะนะฮะเขาจะทำพิธีล้างป่าช้าตามถนนพี่ป๋องเคยเห็นไหมฮะ
อืมๆเคยครับ
นะเขาบอกมีอยู่ตนหนึ่งอะฮะ
ครับ
ดื้อมากไม่ยอมไป
อืม
ตรงที่ผมจอดนอนนั่นแหละเขาบอก
ครับ
เสร็จแล้ว พอผมได้ธูปได้อะไรมาผมก็ไปตรงที่ผมจอดนอนใช่ไหม ผมก็ไปจุดธูปแล้วก็บอกว่าพี่สาวครับผมมาดีนะหากผมทำอะไรล่วงเกินไปหรือลบหลู่ไปอะไรก็ ขอให้อภัยผมด้วยผม ทำมาหากินอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ผมจะกลับแล้วก็พี่สาวไม่ต้องตามผมไปนะผมมาดีอะไรเนี่ย พอผมพูดจบพี่ป๋อง เกิดอะไรขึ้นไหมครับ
เออ
เสียงผู้หญิง หัวเราะ อย่างสะใจอะฮะ
โอ้โฮอุ๊ย
สองหูผมเลยครับ แล้วตอนแรกผมคิดว่าคงจะมีคนแถวนั้นคุยกัน
เออๆ
แต่ปกติแล้วคนถ้าคุยกันหัวเราะกันเนี่ยมันจะต้องมีอารมณ์ค้างกันก็คือคุยกันต่อเนื่องใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ผมก็พยายามกวาดสายตามองไปไม่มีใครครับ
อืม
ตรงที่ผมไปจุดธูปไหว้นะมันก็มืดแล้วก็ไม่มีใครอยู่ฝั่งนั้น
ครับ
เรื่องก็มีแค่นี้ครับ
โอ้ไอ้คุณชุมพลคุณเล่าไปแล้วแบบว่าคุณอาจจะมีหัวเราะบ้างอะไรบ้างคุณรู้ไหมว่าการเล่าอย่างงี้มันน่ากลัวมากเลยนะแบบเหมือนเล่าทีเล่นทีจริงเนี่ยเล่นเอาผมขนลุกเลยนะ
อันนี้ผมกล้าพูดและมันเดี๋ยวผมจะพูดว่าแล้วแต่ความ
เออ
วิจารณญาณของแต่คนนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ผมยืนยันได้ว่าอันนี้ผมเกิดจากตัวผมเอง
อันนี้คือเจอจริงๆเลย
เจอจริงๆเลย
ยืนยันได้เลยว่างานนี้เนี่ยโดนมาเต็มๆ
เต็มๆแล้วสองหูนี่ก้องมากเลยฮะ
เอออุ๊ยตอนเสียงหัวเราะนี่น่ากลัวมากเลยนะที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยโอ้นะครับน่ากลัวดีขอบคุณมากคุณชุมพล
ครับผม พี่ป๋องครับ
นะครับผม
เดี๋ยวใกล้ตรุษจีนแล้วครับ
จ้ะ
นิดเดียวนิดเดียว เมื่อประมาณปี38นะฮะ
อือฮึ
ผมไหว้แม่
ครับ
ไหว้แม่ตรุษจีนพี่น้องมี7คนธูป 7ดอก
ครับ อืม
ธูปคนละ3ดอก7 3 21ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็ ไหว้เชิญดวงวิญญาณนะ
อืม
มารับไหว้
ครับ
ผลปรากฏว่าผมเป็นคนปักคนสุดท้ายครับ
อืม
ธูปที่ผมปักเนี่ย
ครับ
ดอกเดียวนะฮะ
เออ
สั่นแกว่งนะฮะ
เหรอ
ครับผมแกว่งไปแกว่งมา
เออ
แล้วไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวเห็นกันทั้งบ้าน
ครับ โอ้
แล้วก็พอคนจีนเนี่ยพอไหว้เชิญใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วจะไหว้ลา
อืม
พอไหว้ลาก็ลาบอกแม่เนี่ย ผมลูกหลานเนี่ยขอไหว้ของมากินแล้วก็ขอให้เฮงๆอะไรเงี้ยนะ
ครับ อ้อ
ผลปรากฏว่าผมก็ปักคนสุดท้ายอีก
ครับ
ธูปดอกที่ผมปัก ก็แกว่งอีก
อืม อาจจะมาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้รู้ว่ายังคงอยู่แถวนั้นน่ะนะครับอาจจะยังวนเวียนดูแลห่วงลูกหลานเออประมาณนั้นรับรู้ว่าเออรับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
รับรู้มากกว่าครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากจ้ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับตื่นเต้นไหมฮะเรื่องน่ากลัวทีเดียวนะครับติดตามได้ใหม่นะฮะกับ The Shock ย้อนยุคครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับ
The Shock ย้อนยุค
เอาละครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เข้าไปดูติดตามผลงานพวกเราได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ